สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ มื้อนี้สาวกรรณิกาพาพี่น้องเขาโคเขาป่าเด้อค่ะมาหาเห็ด มื้อนี้มาผู้เดียวค่ะบ่าวสุวิทย์เพิ่นติดธุระเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้มาสาวกรรณิกามากับอันพี่สาวเจยเนาะค่ะ มาที่ อำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะ ไปค่ะพี่น้องไปลุ้นนำกันว่าสิมานบ่เนาะค่ะมื้อนี้ สิเป็นจังไดมาผู้เดียวสิคือบ่ ไปย่างป่าเป็นหมู่กับสาวกรรณิกาค่ะพี่น้องไปค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ตูมดอกแรกของเราค่ะ นี่ เห็ดทานค่ะ เห็ดข้าวแป้งค่ะ ข้าวแป้งหรือว่าเห็ดขาวดินค่ะ พอเทข้าวแป้งค่ะพี่น้อง ดอกนึงค่ะ สวยๆ เห็ดแดงค่ะ โอ้ดอกใหญ่เติบพี่น้อง ขาใหญ่ๆเลย ปวกดอกเดียวค่ะพี่น้องปวกดอกเดียวโอ้ยดอกเดียวกับดอกไงสั่ง อืม เห็ดแดงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเห็ดผึ้งหวานค่ะ เห็ดแดงค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ขาวค่ะพี่น้องโอ้ย ดอกคือจังไง งามๆเลยค่ะนี่ เห็ดขาวดินงามๆอีกดอกนึงค่ะ วันนี้ก็สิเงียบเหงาแน่แหละค่ะพี่น้องมาผู้เดียวเนาะ แดงค่ะ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดขาวค่ะก็เห็ดแดงเนาะ พี่น้อง ได้ว้าวแล้วค่ะพี่น้อง สวยงามมากนี่ เห็ดไข่เขียวค่ะ ว้าวสวยๆเลย อึ๊บ โอ้ขาใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ แต่เห็ดขาวดินค่ะ เห็ดข้าวแป้ง ก็ค่ะ แต่เห็ดขาวค่ะพี่น้อง ส่วนหมากพอแต่เห็ดขาวดินค่ะ ตุ้มเห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่เขียวพี่น้อง โอ้ยปวมพอตัวสีพอแต่ละดอกค่ะ นานมาก ขากะบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ขาวดิน ตุ้มเห็ดไข่เขียวค่ะพี่น้อง โอ้ยสาวกนิกาเกือบเหยียบปาดพี่น้อง สวยงามมาก นี่สวยๆเลยค่ะ โอ้ ค่ะ อยู่ไกลๆกันกระตุ้มหน่อยบางนึงค่ะ เห็ดโกเห็ดโกแดง สีออกชมพูนิดหน่อย เห็ดแดงดอกใหญ่ๆงามๆค่ะพี่น้อง ใหญ่สวยงามมาก ขาวดิน เฮ้ยพี่น้องพอเห็ดปวกแดงค่ะ ว้าจะได้จังมีดอกเดียวเนาะนี่น้องหมูไปใส่ โอ้ยหมูเขาพอเป็นหมูเป็นกล่องกานิกาพ่อดอกเดียวอีกแล้ว ทั้งปีทักษา นี่พี่น้องชมความงามค่ะ ว้าว ยังหาพออีกเนาะค่ะข้างหน้าขาก็สีใหญ่ ปาดขาพี่น้อง เลิกคัก เสียมกับบ่มีบัดนี้บ่ได้เอาเสียมมา บ่คิดว่าสิได้เนาะค่ะ โอ้ย เอาแค่ที่เอาหอดเนาะค่ะสาวกรรณิกาสิเอาแค่ที่เอาหอด อือพี่น้อง พ่อเห็ดปวก โอ้ย โอ้ยบักงามเลยค่ะพี่น้องดอกใหญ่ดอกงามแห้ง มีดอกเดียวดอกนึงกลางโคตรเลยค่ะ ปาดสวยงามมาก นี่ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง คูดอีก ขาคือสีโบยาว ขาอุ้งปุ่งจังสี โอ้ยพี่น้อง นี่ค่ะ ขาอวบอวบอ้วอ้ว โพ่นนี่ออกอีกแถพี่น้อง นี่กำลังออกเลย โอ้ยพี่น้องมึงติล่ะ บ่เอากับบ่ได้เนาะค่ะ นี่กำลังแตกขึ้น มามืออื่นนี่ออกอีกแท้ๆเลย โอ้ยพี่น้อง มาละค่ะนี่ อวบอวบอุ้งปุ้งอุ้งปุ้ง พี่น้องเห็ดไข่ค่ะงามๆอีกแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้ว เจอเห็ดปวกแล้วก็มาเห็ดไข่ นี่ สวยๆ เห็ดแดงค่ะพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งดอกใหญ่ๆ โอ้ยเอาได้บ่นี่ เอาบ่ได้ค่ะ เปิดพี่น้องกติกามาแล้วค่ะเห็ดโพ่น สามจูมเรียงกันเลยพี่น้องนี่ ฟืบ สวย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  นี่ อีกดอกนึงค่ะ โอ้ยจูมงามๆเลยพี่น้อง นี่ เห็นปะ สวยงามคนเดียวกับศีสาเนี่ยเด้อค่ะ มันคือมาสวงเนาะ พี่น้องกำลังแตกขึ้นเลยค่ะนี่ ไก่กะเคียโอ้ยสิหลอดบ่ล่ะ สิเป็นตลอดบ่ล่ะค่ะพี่น้อง สิจงไหวมันสิแมนบ่ล่ะ นี่ ห้อยแตกนี่บ่แมนหยังเลยค่ะ เห็ดปวกสิขึ้นเลยนี่พี่น้อง นี่โอ้ย กำลังแทง นี่ นี่พี่น้อง โอ้ย อืม จงไว้ก็เซ็ตเลยเลยค่ะนี่ ไก่เคียที่เมิด คือสิบ่ใหญ่ พูด เอาจังสีล่ะ นี่ พอได้อยู่พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่ ขายาวอยู่ค่ะ นี่ กำลังแตกมึง งามๆเลยพี่น้อง นี่ กำลังแทง สิบ่เอากับบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องแบบ บ่เอาคนอื่นก็เอาคือเก่าเพราะว่า ไก่มันเคลียร์ไหมคะ ได้อยู่ กำลังเสียบ นี่โอ้มานแล้วพี่น้องมานแล้ว เกือบเหยียบอีกแล้วพี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียวเลยพี่นี่ ก้าวขาเกือบขวมละ อืมค่ะ เห็ดปวกดอกเดียว ขากับไปหมดแล้วล่ะค่ะแต่ดอกยังแข็งอยู่พี่น้อง โอ้ยดังปอกเลยโทรศัพท์ฉัน ให้เขาแปลงดอกงามๆค่ะพี่น้อง แดงดอกสวยๆเลยค่ะ อืม ตูมเห็ดแดงงามๆค่ะพี่น้องเบิ่งแสงตกกระทบลงมาพอดี ว้าว นี่ พี่น้องเท่าเบิดโอ้ย เราเจอกันช้าไปเด้นี่ โอ้ยเป็นตาเสียดายนอนกินหมดเลย ได้บ่นี่ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ดอกสองดอก ดอกสามอยู่โอ้ยเปื่อยเหมือดพี่น้องโอ้ยสาวกานิกาอุตส่าห์มาพอเฮ็ดปวก เบิ่ง ได้อยู่น้อยๆสาพอหมูบักใหญ่ เรียบร้อยหมดเลยพี่น้อง โอ้ย ได้อยู่สามสี่ดอกค่ะ ปวกดอกเดียวค่ะ โดนโดนพอเตือ ผู้ใดเตะหล่มปลางางเลยพี่น้อง <laughs> เขาก็สิบ่เห็นติ นี่ตุ่มบักงามมัน ว้าวพี่น้องพอแล้วใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ โอ้ยมัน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  มันสิเอาอย่างนั้นจักหน่อยเด้อพี่น้องว่ามาผู้เดียวค่ะ แต่ขาบ่ยาวปานใดก็เฮ็ดปวกป่านี่ โอ้ยเบิ่งขา งามพี่น้องงาม โอ้ยโอ้ย ขาอวบๆเลย สาวคณิกาพออยู่ทั้งโพนอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวไปเห็น นี่พี่น้อง อุ้ยดอกใหญ่ดอกงามมันมันนี่พี่น้องใหญ่ๆใหญ่ๆอีกหนึ่ง ใหญ่ๆอีกหนึ่ง ว้าว โอ้ยมันมันมัน มาผู้เดียวว่าแต่สิเลี้ยวบ่เห็นเห็ด ได้บ่นอได้บ่นอได้บ่นอ ขาใหญ่ๆอู้ขาแม่พี่น้อง โอ้ขาสุดยอดเลยค่ะ ขาแม่ ขาใหญ่แฮง นี่อู้พี่น้อง เฮ้ย สวยสวยสวย <laughs> ย่างไปย่างมาพอใหญ่ๆงามๆอีกแล้วพี่น้อง นี่ พ่อใหญ่ๆงามๆอีกแล้วเห็ดไข่เขียวค่ะ สวยงามมาก นี่ดอกตูมค่ะ อุ้ยขาพี่น้อง ขาดอกตูมกับโพโลแล้ว นี่ ปาดพี่น้องเลี้ยวเห็นแต่ใกล้ๆเลยค่ะนี่ อุ้ยมาแล้วสาวกนิกามาอีกแล้ว ดอกใหญ่ดอกงามค่ะ นี่ เฮ้ย สวยๆ โอ้ขาก็ยังสวยอยู่ นี่พี่น้องเพอร์เฟกค่ะปวกตาดพี่น้อง ดอกเดียว ขาใหญ่ๆค่ะ เอาได้ไหมเนี่ยโกยเอาก็ได้ โอ้ขาใหญ่ขาใหญ่ นี่ ขาผุไปหน่อยนึง ว้าว มาพอค่ะ เต็มแล้วสวัสดีค่ะพี่เจยเวียนมาพอกัน
สวัสดีค่ะ อืม
กันนิกามาผู้เดียว เดี๋ยวจะให้เบิ่งตาจักหน่อยค่ะพี่น้องพันได้ซองตาพี่น้องมึงก็นี่เกือบเต็มตาแล้วค่ะพี่น้อง
เออสะอื่นสะอ่อนของเขาเนาะ
แล้วก็นี่กาได้เฮ็ดปวกอยู่ข้างล่างนํค่ะเฮ็ดไข่เขียวงามๆคือกัน
มีแต่ มีแต่ มีแต่คุณภาพเลยเนาะ
มาจ้าจะนักจะเต็ม
มาตรฐานมาตรฐานของเขาอยู่โอ้ยเขาให้บ้ายกระตาก็มีแห้งแล้วค่ะพี่น้อง โอ้โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
<laughs> ไป เกือบเต็มแล้วเฮ็ดผึ่งขาลายค่ะพี่น้อง ขาลายขาลายดอกงามๆค่ะ บางดอกอาจสิบ่ได้ทายเนาะค่ะเห็ดขาวบางเถื่อสาวกรรณิกาก็เก็บเอาเลย ผมเห็นเป็นหมู่สี่ห้าดอกค่ะพี่น้อง มองนี้ ดอกไงเลี้ยวเห็นมาแต่ไกลเลยค่ะ นี่ ดอกเห็ดข้าวแป้งค่ะดอกนี้ดอกใหญ่ดอกนะ เห็ดผึ่งค่ะพี่น้อง ผึ่งยังโอ้ผึ่งกาแฟ เห็ดผึ่งตอง ขาวดินเป็นหมูแล้วพี่น้องเห็ดข้าวแป้ง เก็บค่ะ มีเห็ดอะไรให้เก็บก็เก็บอันนั้น ดอกตุ้มๆตะมุตะมี ภาพอาจสิบ่คอยอันนี้ปันใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่ามาผู้เดียวค่ะ บางเถื่อกะศีสาเนี่ย ตูมเห็ดไข่เขียวค่ะพี่น้อง หนึ่งตูม นี่ตูมหนึ่งค่ะ งามๆเลย ไข่เขียว จะเขียวจะเหลืองดอกพี่น้องนี่ เหลืองเออเหออยู่ <laughs> ดอกสวยๆค่ะ ว้ายมีเจ้าของโอ้ยนะคะเนี่ยมือเด้ เฮ้ย พ่อ พ่อออกไป เฮ้ย สวยๆค่ะ ปวกดอกเดียวค่ะพี่น้อง ถอนเอาเลย ข้าวแป้งดอกไงดอกงามค่ะ นี่ เห็นไหมพี่น้องเหลือมเหลือมมันเป็นสีขาว เขียวค่ะพี่น้อง งามงาม นี่ ว้าว สวย หวานค่ะ ปาดดอกงามๆเลยอุ้ยพี่น้อง เห็ดเพิงหวานดอกงามๆค่ะนี่ สวยมากปวกดอกเดียวค่ะพี่น้อง โอ้ถอดถุงมือแล้วยุงกัด จะได้ใส่ถุงมืออีกแล้วค่ะ ผึ่งค่ะพี่น้องเห็ดผึ้งข้าวขาขจรอะไรนี่ ดอกงามๆนี่ค่ะพี่น้องเห็ดแดงค่ะ ดอกงามๆใหญ่ๆค่ะงามๆเห็ดแดง เปิดพี่น้องดอกไงดอกงามค่ะ นี่บ่แม่นบ้าน บ่แม่นบ้าน อันนี้นะ บ้านแบบ กำลังอันนี้เลยค่ะอุ้ยกำลังสุกหามหาม นี่ ทางพุ่นมีตุ้มอีกตุ้มนึงค่ะ ลูกกะสิโอ้ยลูกกะลูกอีหลีค่ะพี่น้องตุ้มกะตุ้มอีหลี <laughs> นี่ ตุ้มจริงๆจังๆไอ้บังไปไหมพี่น้องมันๆค่ะ นี่ สวยสุด สวยจริงไม่จกตาค่ะ นี่อุ้ย ได้เก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้อง นี่
อันนี้เฮ็ดหลายมันก็ต้องเฮ็ดไข่ว่ะ
นี่ อุ้ย อย่างงาม ให้เพิ่งขจรค่ะ เออตัดเต้าละปวกดอกนึงค่ะพี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียว พี่น้อง เห็ดไข่เขียวดอกงามๆค่ะ เห็ดปวกดอกเดียว ยานขายาว เสียดายขาพี่น้อง เออ นี่ โอ้ขายางงามยางงาม ดอกสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้กะหาเห็ดออกมาแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะอ่าสาวกนิกาก็ได้คลิปเดียวแหละเพราะว่ามาผู้เดียว
โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง
นี่มันมัน
เฟี้ยวนะมาคนเดียว
คนเดียวกับเฟียวได้
สุดยอด
เย
ค่ะ
อีหลีเลย งามเลยพี่น้อง สะอ้อนเลย
้
นี่อันนี้ของ
ตาทอง
ตาทอง
ยายจะไม่กล้าสองคน
ยายจะไม่กาสองคน
สองกระตา
อันนี้ของพี่เจยกับบาวิด
สองตาค่ะ
สองกระตาค่ะ ค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามทุกกำลังใจที่มีให้สาวกนิกากับบาวสุวิทเสมอมาค่ะ ขอบคุณทีมงาน ที่มาเป็นหมู่กัน <laughs> ที่ให้มานำ <laughs> ค่ะขอบคุณทุกทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อค่ะจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวกนิกากับบาวสุวิทนำแน่เด้อค่ะทางช่องกรรณิกา
มาน้ำแหละเนาะ
ชาแนลค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย